รอ กินไม่หมดมันกิน
อร่อยปะเต้ ทำไมกินไปทำแต่ย่นไป เต้ไปไหน
หมดยัง
ยัง
ลาเต้มากินให้หมด กินให้หมด กินให้หมดอ้าว กินให้หมด เร็ว กิน กิน ลาเต้ มานี่ นี่มานี่มานี่ กินให้หมด ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จกินนั่ง รอ เร็ว นั่ง รอ นั่งไม่ต้องหนี ให้นั่ง จะอึก จะอึก
พี่
นั่ง มือ มือขอมือ มือ เร็ว ข้างหนึ่งข้างนี้ ข้างนี้ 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 เร็ว
กว่าจะได้กินโอ้โห
มา เน่ ไม่หิวเท่าที่ควร นั่ง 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 ให้นั่ง ยัง รอ นั่ง อ้าว รอ รอ กิน มา เดี๋ยว รอ นั่ง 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 รอ ไม่ต้องนั่ง ยัง
วันคงมืดนะ
นั่ง นั่ง รอไม่ให้กิน รอ นั่ง นั่ง รอ รอรู้ว่าหิวต้องรอ รู้ไหม รอ นั่งเฉยๆ กิน